เพิ่งออกจาก
เอาออกมาจากถัง
จากถัง
อ๋อนี่เป็นเหมือนน้ำมันเลยนี่
ใช่ครับ
นี่ติดมือ
อันนี้ดำ
ประโยชน์โอ้ครอบจักรวาลพี่
ได้ได้
น้ำส้มฟันไม้กับเพี้ยแป้งเนี่ยเพี้ยแป้งจะกลัวมากที่สุด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันที่สระแก้วเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเขาเอ่อทำน้ำส้มควันไม้นะครับ พอดีเขาทำน้ำส้มควันไม้เอาไว้ สำหรับ ฉีดชมพู่ ทำน้ำส้มควันไม้มีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไป คุยกับ พี่สุชาติดูนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าวิธีการทำน้ำส้มควันไม้ มันจะเป็นยังไง มีขั้นตอนยุ่งยากแบบไหนไหม เผื่อท่านผู้ชมอยากจะทำเองบ้าง จะได้ลองเอาไปทำใช้ดูนะครับ ไปกันเลยครับ
ผมว่ามันจะป้องกันแมลงได้เยอะ
ใช่เราไม่ต้องไปฉีด
ใช่นั่นแหละยังไม่ได้กัน ดูในกัน กันก่อนหรือไม่กันก่อนดี
ดูไอ้ตัวไม่กันที่พี่
ดูก็ไม่กัน
อันนี้ตัวไม่กันครับตัวไม่กันจะเป็นสีแบบนี้ครับ อ่า
อันนี้เพิ่งออกจาก
เอาออกมาจากถัง
จากถังที่ส่งออกมาให้
ที่ ที่ส่งออกมาเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะครับอยู่ที่ถัง
สีมันจะเหมือนกันไหมไอ้ตัวกันกับตัวไม่กันเนี่ย
อ่าจะจะคล้ายคลึงครับแต่ว่ามันจะไม่มีสารทา
ไม่เหมือน มันไม่มีตัวดำๆอย่างนี้ลอยขึ้น
คือคือกันแล้วจะไม่มีสารทาอันนี้คือจะมีสารทาดำๆนี่ครับ
นี่ นี่ตัวลอยขึ้นดำๆ
ไอ้ตัวดำๆนั่นเหรอที่เขาเรียกสารทา
ใช่ครับตัวนี้สารก่อมะเร็งครับสารทา
ดูนะ เนี่ย
โอ้ทำไมเป็นคราบอย่างนั้น
นั่นแหละครับเพราะมันมาจากไม้
นี่แหละตัวก่อมะเร็ง
อ่าแต่ถ้าไปทำกับพืชมันจะปิดปากใบ
นะ
ปิดปากใบจากพืชถ้าเรายังไม่สกัดออกมาสกัดเขาเรียกสกัดบริสุทธิ์
ครับ อ
ในพิจารณาเอาคนเนี่ย
ื ม
คนไหนก็ได้ ตัดก็ได้นะ
ถ้ากันแล้วสีมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
สีมันเหมือนกันครับแต่น้ำส้มฟันไม้จริงๆแล้วอะครับถ้าจะให้ตกตะกอนต้องเปิดฝาไว้ คือเนี่ยเปิดแบบนี้ครับมันจะตกตะกอนสารทามจะออก
อ๋อ
ครับสารสารทามจะนอนก้นครับมันไม่ออก
มันจะนอนลงมันจะค่อยๆตัวนี้มันจะค่อยจมลงไป
อันนี้ครับอันนี้ดูตะกอน อันนี้สกัดแล้วครับ มันจะไม่มีสารทาครับ
โอ้สีเหลืองอ่อยเลย
ครับนะครับ
ไหลเร็วด้วย
อันนี้คือไม่มีสารทาครับเขาเรียกสกัดบริสุทธิ์
อันนี้สกัดละ
ไอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยใช่ไหม
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้เลยครับฉีดกับอ่าฉีดพริก
พริกขีดพริกมะเขือ
อ่า
ได้
นี่ครับความแตกต่าง สกัดกับไม่สกัด
ไอ้นี่สีดำ
อันนี้ติดมือ
ไม่ไม่ติดเลย
เหลืองๆอ๋อนี่เป็นเหมือนน้ำมันเลยนี่
ใช่ครับ
นี่ติดมือ
อันนี้ดำ
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่สกัดสีดำ
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้สกัดแล้วอันนี้
อันนี้เขาเรียกสกัดบริสุทธิ์ อันนี้ยังไม่ได้สกัดครับอันนี้คือเมื่อออกจากถัง
เห็นไหม
ครับ
จากน้ำส้มฟันไม้
ติดออกก็ยังดำเลย
ติดมือเลยนะ
ไอ้นั่นเพิ่งเผาเสร็จใช่ไหมไอ้ตัวนี้
อันนี้อันนี้เพิ่งเผาเสร็จแล้วก็มาใส่ถังไว้
โอ้แล้วเราก็ต้องมากัดสกัดอีกทีนึง
ใช่ครับจะมีถังสกัดอีกทีหนึง
อันนี้เราเอาไปใช้งานได้เลยใช่ไหมถ้าสกัดแล้วเนี่ยไปฉีด
สกัดแล้วใช้งานได้เลยครับไม่มี
ไป ไปฉีดนี่มีมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยพี่
ประโยชน์โอ้ครอบจักรวาลพี่
ครอบจักรวาลใช่ไหม
เพราะว่าอ่าไล่แมลงเนี่ยได้แน่นอน
อ๋อ
แล้วก็มีอ่าแร่ธาตุของมันอยู่ในตัวของมันของน้ำส้มควันไม้
ครับ
อยู่ในตัว เยอะมากทำให้พืชเขียวใบเขียวเข้มไม่ร่วง แต่อย่าใส่เกินอัตรานะครับ
อ๋อ
ในอัตราของของ
ยี่สิบ
ของน้ำส้มควันไม้
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่านั่นแหละครับ
ยี่สิบซีซี
ต่อต่อน้ำยี่สิบลิตรไปครับ
ไม้ ปาก
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ก็เอารถไปดีฝาไหมครับเราต้องอ้อมไปทางโน้น
โอ้ลูกโตเลย
ยังยังเล็กพี่ เพราะว่ามันยังไม่ได้บำรุง อันนี้ครับเตา เตาเผาเขาเรียกเตาอบ ถ่านไบโอชา
โอ้เตาอบถ่านไบโอชาครับ
ใช่ครับ เตาอบ ไม่ใช่เตาเผานะครับ เตาอบ เพราะว่ามันจะไม่ไม่ไม่มีการใช้ไฟเข้าไปที่ในถังเลย จะใช้อ่าความร้อนของของไฟอยู่ที่ปล่องมาดูทางนี้เลยครับ
อันนี้ทำมาจากอะไรพี่
นะครับ
ถังนี่
ถังสองร้อยลิตรเรา แต่มันจะมีตัวเปิดฝา เปิดเปิดฝาได้
อ๋อถังสองร้อยลิตร
อ่าที่แบบแบบเปิดฝาได้
ทำมาจากถังสองร้อยลิตร
ครับ นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นสังกะสีหุ้ม
เป็นถังสีหุ้มครับ
อันนี้
ไปไปแล้วก็ไปสกัดน้ำส้มฟันไม้คุณอำนวยจริงเอาไปสิไม่เป็นไร
ต่อ
มามาทางนี้เลยครับมาข้างหน้าครับพี่ครับ
ต่อเลย
อ๋อนี่ไง
อ่า ตัวนี้ก็คือตัวใส่น้ำมัน
ครับ
อ่า ช่วงใส่น้ำมันเครื่องลงไป
อ๋อเผาเหรอ
อ่า เผาครับ
เป็นเชื้อเพลิง
เป็นเชื้อเพลิง อันนี้จากเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนครับ
ถาด
นี่เป็นถาด
อ๋อถ่านน้ำมัน
ถาดน้ำมัน
ถาดรองรองน้ำมันตัวนี้
รองน้ำมันตัวนี้ อ่า นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ข้างในจะเป็นตัว L
มีอะไรอยู่ข้างใน
ไม่มีครับ
ไม่มีเป็นโพรงเฉยๆ
ก็เป็นตัว L ครับ อ่า ตัวนี้ผ่านถังแล้วก็ไปทะลุออกข้างบน
อันนั้นเป็นควันออกใช่ไหม
เป็นฟันออกครับ
ใช่ไหม
น่าจะเปิดได้นะ
ไหนกุญแจ
เดี๋ยวนี่ อ่า นี่ครับ แล้วก็ใส่ไฟไปตรงนี้ครับ
อธิบายเดี๋ยวจะเปิดข้างบนนะ กุญแจ
อ่ะ
อันนี้อันนี้ก็ใส่
ใส่ไฟ
ตรงนี้ก็เราก็ใส่ไฟ ใส่ถ่านลงไป
หลักสูตรเดียวกับไอตัวที่เราดูกันเมื่อกี้นี่
ใช่ครับ หลักสูตรเดียวกัน แต่ตัวนู้นมันใช้ลม ใช้พัดลมเป่าแต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้
ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องใช้พัดลม
ใช่ครับตัวนี้ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยเหรอ
อ่า แรงดูดของของท่อจะดูดฟันขึ้นไปเองครับ
อ๋อ
จะจะเป็นฟัน
ไอตัวนี้ก็มีตัวเลี้ยงน้ำด้วยเหรอ
ตัวนี้ก็คือ อ่า ก่อนที่จะได้น้ำส้มฟันไม้ก็คือ ตัวนี้ก็จะมีเลี้ยงน้ำเหมือนกัน ตัวนี้ฟันออกมาจากถัง แล้วก็ผ่านมา ตัวนี้ก็ตรงผ่านลงมา ใช้ฟันลงมา แล้วตัวนี้ก็น้ำเข้าน้ำออกก็จะเป็นน้ำหยดมาเป็นน้ำส้มฟันไม้ออกตรงนี้ ก่อนที่จะสกัด
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับ
มันออกมาเป็นสีดำๆก่อนใช่ไหมนี่ไง
ออกมา มันจะออกมาเป็นน้ำใสนะครับ อันนี้คือมันเป็นสารทาละ
อ
อันนี้คือืคือสุดท้ายเพื่อน
ม
อ่าอันนี้
ก่อนที่เราจะเอาไปสกัด
ใช่ครับ ก็มีเข้าเข้าออกเหมือนปกติเหมือนตัวนี้ครับเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ตัวต้นแบบอันนี้ตัวที่สองแล้วก็ทำให้เขาไปแล้วหลายตัวอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือทำให้กลุ่มเพื่อต้องการใช้น้ำส้มฟันไม้
ครับได้ถ่านด้วยเออ
ครับ
ส้มน้ำส้ม
สองอย่างเลย
สองอย่างเลยครับ
สองอย่างในตัวเดียวกันเลย
ครับแล้วเราก็จะประหยัดจากอของศูนย์นะที่เรา พัฒนาจากของศูนย์ของศูนย์นะสิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ในการเผา
ครับ
ของเราเหลืออยู่แค่ห้าชั่วโมง
เกษตรก็ส่งมาให้เรา
อ๋อก็เร็วเร็วเร็วกว่า
อ่าเพิ่มเพิ่มขึ้นครับจากของศูนย์นั้นใช้ฟืนของเรานั้นใช้ น้ำมันน้ำมันเหลือใช้
ครับ
จากจากเครื่องยนต์ หรือว่าน้ำมัน มันกิโล
น้ำมันน้ำมันเครื่อง
น้ำ <laughs> มันเครื่อง
พอเรา อย่างน้ำส้มควันไม้เราก็ไปกำจัดแมลงได้
อ่าตอนนี้คือเราพัฒนาคือ
ประโยชน์
ยกไปไหนอ่ะ
ประโยชน์ของน้ำส้มฟันไม้อ่ะมันจะดีที่สุด มันต้องใช้เคาะคุณเดี๋ยว อ่าน้ำส้มฟันไม้เนี่ยคุณประโยชน์มันสูงมากไม่ใช่กำจัดนะครับเขาเรียกไล่
ไล่
ครับ
ไล่แมลง
มันไม่มันไม่ฆ่า
ครับ
อ่าแล้วก็จะมี อ่า เขาเรียกอะไรสารที่บำรุงต้นไม้
ครับ
เยอะมาก หลายหลายร้อยชนิดอยู่ในในในน้ำส้มฟันไม้เลยครับ
เรื่องรากก็ได้
คือน้ำน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราเราใช้แทนสารเคมีได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้ผมจะลองลองใช้ดู แต่ว่าผมทุกปีอะผมใช้สารเคมีได้เยอะใช้เยอะมากแต่ปีนี้ผมจะลองใช้น้ำส้มฟันไม้ดูว่า มันจะลดต้นทุนได้ขนาดไหน
ถ้าใช้น้ำส้มควันไม้ได้ผมว่า มันก็
มันก็เป็นผลดีต่อ
เป็นเป็นผลดีต่อผู้บริโภค
ใช่ส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วก็ตัวเราด้วย
อ่าแล้วก็เจ้าของคนทำด้วยครับ
ตัวเกษตรเออ ตัวตัวเกษตรกร
คนทำนี่คือถ้ามันเป็นเป็นอินทรีย์ใช่ไหม
ใช่
เราก็จะไม่อันตรายแก่เราไงครับถ้าเป็นสารเคมีน่ะคือมันเข้าร่างกายเราเต็มๆอยู่แล้วเวลาเราฉีดทีหนึ่งพ่นทีหนึ่งรู้แล้วครับป้องกันแต่ไงก็
ใช่ ใช่
ยังไงก็ไม่อยู่
ไม่อยู่หรอก
อ๋อ
เวลาเราสูดเข้าไปสูดดมมาไฟเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
ทุกวันทุกวันเรากิน
ครับ
ยังไงก็แน่นอนอยู่แล้วทุกวันครับ
เออใช่ใช่ใช่
เดือนหนึ่งสี่ครั้งอย่างเงี้ย
อ่าจาก
อ่า
ตอนนี้นะครับของของผมเนี่ยคือใช้น้ำส้มฟันไม้ล่อล่อไว้เลยครับรอบสวน
อันนี้ได้ได้ลองใช้บ้างหรือยังครับ
อันนี้แขวน
ผมผมผมเริ่มแฝนรอบแล้วครับ
แขวนอยู่
แฝนเอาไม่ได้ฉีดใช่ไหม
ผมไม่ยังไม่ฉีดครับ
ยังไม่ได้ลองฉีด
อ่าลองฉีดแต่ขอผู้คุณอำนวยเนี่ยเขาลองฉีดละ อ่าก็คือเพิ่งเพิ่งลองฉีด
เพิ่งทดลองดู
อ๋อเพิ่งลองเพิ่งลอง
คือถังพวกเนี้ยเราน้ำส้มฟันไม้เพิ่งเริ่มสกัดเพิ่งเริ่มอะไรเนี่ยคือเพิ่งเริ่มมาได้ประมาณหนึ่งเดือน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งผลิต
อ๋อเพิ่งเริ่มทำ
อ่าเริ่มเริ่มทำกันมา ก็คือ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าได้ผลยังไงเราค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับได้โอเคครับ
ไหนขอขอดูถ่านหน่อย
เราดูถ่านไหม
ครับตอนนี้ไม่รู้จะถ่านจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามัน
<laughs>
ไฟมันหมดไปก่อน เอาตัวนู้นดีกว่ามั้งตัวนู้นก็เหมือนกัน
ตัวไหน
ตัวนี้
สองอย่างเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ถ่านก็ได้
ทั้ง
two in one แต่ว่า
ขายขายถ่านได้ได้
น้ำส้มฟันไม้กับเพี้ยแป้งเนี่ยเพี้ยแป้งจะกลัวมากที่สุด
น้ำส้มควันไม้เนี่ยนะ
ใช่ครับ เพี้ยแป้งนี่ไม่ชอบเลยครับ แล้วก็เพี้ยแป้งเพี้ยหอยนี่กำจัดยากที่สุดเลยครับ
อืม
ผมกำลังทดลองอยู่กับลำไยอยู่
ผมว่าได้ผลนะเพราะว่าผมใช้กับฝรั่งแล้วได้ผล เพี้ยแป้งนี่หายเลยครับ
โอ้ถ้างั้นก็ได้ผลดีอยู่
อ่าครับ
ถึงว่า
แล้วก็เห็นเกษตรว่าเนาะไอเราก็ชาวบ้านธรรมดาเป็นปราชญ์ชาวบ้านธรรมดาเรายังไม่รู้ว่า
ยังไม่
มันมันจะได้ผลได้ขนาดไหนแต่
ความกล้ามันยังไม่เกิด
อันอันนี้เกษตรมาแนะนำเราใช่ป่ะ
ใช่ครับเกษตรแนะนำ
อ๋อ
ก็คือเป็นกลุ่ม
หน่วยงาน
หน่วยงานของรัฐนั่นแหละครับมันช่วย
เป็นกลุ่ม ครับผม
สนับสนุน
สนับสนุนเรา ถ้าเราไม่มีจากเกษตรเราก็จะยากอีกแหละ
เราก็ไม่รู้อีก
อืม
ไม่ต้องเอาอันนี้ออกเลยเหรอ
ยกเลย
ครับ
อืม
สุกว่าไม่รู้
อันนี้จะสุกไหมเนาะ
ไม่ นี่ครับ อ่าสุกไม่หมดครับ
ตอนนี้ยังสุกไม่หมดเพราะว่าไม่ได้มาเผาซ้ำ
อ๋อ
จริงๆแล้วเขาเผาทีเดียวครับประมาณหกชั่วโมง แต่อันนี้อยู่แค่สามชั่วโมงน้ำมันหมดก่อนผมก็เลยหยุดในการเผา
ใส่แค่นี้ก็อยู่แค่นี้นะครับมันไม่ยุบลงไปข้างล่างนะครับ
เขาเรียกอบครับอบ
อบ
คือคือถ้าไม่สุกสามารถเผาเอ่ออบใหม่ได้ ถ่านไม่เสียไม่เหมือนเตาผีเตาผีนี่คือเสียเลย
เตาผีนี่แบบไหนหมายถึงต้อง
คือจุดไฟใต้ล่าง
จุด จุด ไว้ใต้ตักใต้ตูด
ไฟจะเข้าอยู่ในนี้เลยครับ
อ๋อ
มันมันมัน
อย่างอย่างนั้นอย่างนั้น
ไฟไฟ ไฟอยู่ในนี้เลย
อย่างนั้นถ่านเราก็จะได้น้อย
มันจะไม่มีแกนกลาง
ถ้าได้น้อยครับอันนี้คือถ่านได้ประมาณสองกระสอบ
ได้น้อย
ใช่ครับอันนี้คือถ้ามันไม่ไม่สุกเหมือนเขาเรียกแบบนี้คือเขาเรียกไม่สุกครับ
ยังดิบอยู่
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยดิบเราก็เอามาอบใหม่
อ๋อ
มันไม่เสียแต่ถ้าเป็นถ่านผีเรียบร้อยเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ เล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นถาด
แบบนี้ก็เป็นถ่านนะครับ
เอออย่างนั้นก็เป็นถ่าน
ก็เป็นแท่งอยู่อย่างนี้นะ
เป็นถ่านครับแต่ถ้าเป็นเตาเตาผีนี่คือไหม้หมดเลย
ใช่ไม่เหลือ
ไม่เหลืออันนี้คือถ่านไบโอชาเขาเรียกเตาไร้ควันเดอะซันนั่นแหละครับที่เขาพัฒนาออกมา
อย่างหนึ่งนะมันไอปริมาณมันไม่ตก
ใช่ครับ
แล้วประโยชน์เขาก็เยอะด้วย
ประโยชน์เขาเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือเราต้องการน้ำส้มฟันไม้ส่วนมาก <laughs> มันเป็นผลประโยชน์ไอ้ตัวนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรของชำร่วยมัน
อ่าก็ได้
อันนี้ ผลพลอยได้
ผลพลอยได้
ผลพลอยได้ได้ทั้งสองอย่าง
ได้ทั้งสองอย่าง
ฐานเขาจะเป็นแท่งอย่างนี้นะ
อ่ะ อ่าจะเป็นแท่งเลยครับ
อันนี้สุกแล้วครับ เห็นไหมเปลือกไม้ก็เป็นเปลือกไม้
โอ้นี่เปลือกไม้ก็
เปลือกเปลือกก็ใช้ได้นะครับ
เปลือกก็เป็นเปลือกเลยครับ
เปลือกเป็นเปลือกเลยครับไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้ไม่มีไหม้
อืม
ถ้าเอาลูกมาเผาก็เป็นลูก
รับ เป็นลูกเลยครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับลูกเผาเผาไว้ให้แล้วมีครับ
ลูกชมพู่อ่ะ
ใช่ครับ
มีด้วยเหรออ่า
มีครับมีเราเราเกษตรกรเนาะ
เออ
มันก็ ในการแต่ว่าที่ผมทำให้กลุ่มอะช่วงช่วงจังหวะหน้าฝนผมทำให้
ครับ
เรามีเวลา
เรามีเวลาแต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะเดี๋ยว มันจะเป็นการ
ต้องรอคอย
<laughs> รอคอยนานอีก
<laughs> โอเคโอเค
แต่ถ้าสนใจพวกน้ำส้มอ่ะโอเคมีส่งให้
อ่ามีเลยครับ มีส่งให้
อ๋อน้ำส้มควันไม้ใช่ไหม
ที่สกัดแล้วนะครับบริสุทธิ์
ครับ
ที่สกัดแล้วพร้อมใช้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
ครับ
ใช้ได้เลยครับไม่มีสารทาปิดปากใบรับประกันได้เลย
ขีดพริกขีดมะเขือขีดผักพืชผักสวนครัวเราได้หมดทุกอย่าง
อ๋อ อ่ะยังไงก็ ขอบคุณพี่อำนวยกับพี่
สมชาติครับ
สมชาติที่ให้ความรู้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าได้ผลยังไง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ